ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอน การเจาะวัตถุนะครับ แล้วก็การเก็บงาน boolean นะครับ บางคนมีปัญหาคือเจาะ boolean แล้วผิวงานไม่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเก็บ รายละเอียดนะครับสำหรับการเจาะ boolean นะครับ เก็บงานยังไงให้มันเรียบร้อยนะครับผมโอเค ผมจะใช้ Object 2 ตัวนี้นะครับ จะสาธิตให้ดูทั้ง Knife Project แล้วก็การ boolean นะครับผม เดี๋ยวผมขอ Subdivision มาก่อนนะครับ เพื่อจะให้ โมเดลตัวนี้มันมีความละเอียดนะครับ เสมือนว่ามัน มีความละเอียดนะครับผม ให้มันมีผิว ไม่เรียบด้วยนะครับผมให้มันมีความนูนนะครับ ผมจะได้สอนวิธีการเก็บงานนะครับ กรณีที่โมเดลของเรามีความซับซ้อนสูงนะครับ อันนี้ก็คือรูปทรงที่จะเจาะนะครับ ก็ใช้วิธี curve ตัวนี้ทำได้เลยนะครับ ทำเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ อันแรกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะใช้เป็น knife project นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้า front view ก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้าตัดของมันนะครับ แล้วก็ เลือก object ที่เราจะทำการ knife project ลงไปนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม แล้วก็กด edit mode นะครับ เลือกทั้ง2ชิ้นนะครับผม แล้วก็ mesh แล้วก็ knife project นะครับ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้มานะครับผม จากนั้นให้เรากด delete ไปเลยนะครับ delete face ออกไปก่อนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น boolean นะครับ เดี๋ยวผมเข้าคำสั่ง boolean ก่อน เป็น difference นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่จะเจาะ ต้องเลื่อนเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันทะลุโมเดลของเราก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเจาะ ปึ๊บ กดไปที่วัด object ที่จะเจาะนะครับ อ๋อ โอเค ผมลืม convert นะครับAlternate C หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้ครับ Object แล้วก็ convert นะครับ เป็น mesh ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ เลือก Object ที่จะเจาะนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ apply เราจะสังเกตว่างานมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ โมเดลไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการลบ หน้า face ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ให้ขึ้น Top View แล้วก็เลือก ตัวข้างในนี้นะครับ กลับมา Front View แล้วก็ Deselect บนล่างก่อน โอเค จากนั้นก็ Ctrl บวกนะครับ เพิ่มรอบของ เราจะเอาแค่เหมือนตัวนี้นะครับ เหมือนโมเดลตัวซ้ายนะครับ เราจะตัดข้างในนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บงานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าถ้าลบแค่ตัวนี้ delete face มันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับผม ทำการลบ ออกไปหมดเลยนะครับ กด delete แล้วก็เลือกเป็น face นะครับ โอเค อันนี้คือ จะใช้ boolean หรือ knife project ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาทำการเก็บ ปัญหาของการ เจาะนะครับ มันคือที่มันชิ้นงานมันไม่เรียบร้อย เพราะว่า มันจะมีตัว นี่นะครับ มันจะมีตัว vertex ที่มัน ไม่ได้เชื่อมต่อกับ จุดใดๆเลยนะครับไอตัวพวกนี้นะครับ มันจะเป็นปัญหาสำหรับ การ subdivision ของเรานะครับ วิธีการก็คือเข้า front view นะครับ ทีนี้ผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการวิเคราะห์รูปทรงของเราก่อนนะครับ ว่าจุดไหน ที่มันมีความโค้ง เยอะๆนะครับ เราจะต้องดามให้มันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโค้ง 90 องศาเลยนะครับ ถ้าเราไม่ดามให้มันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผม select ให้ดูนะครับ เลือกจุด แล้วก็ select similar นะครับ แล้วก็ amount of connecting edge ตัวนี้เลยนะครับ กดปุ๊บ มันจะเลือกจุดที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อใดๆนะครับ ถ้าเรา ลบมันเลยด้วย Ctrl X นะครับ จะสังเกตว่ารูปทรงเรา มันจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทาบให้ดู เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันบางจุด มันก็จะมีความเพี้ยนนะครับ ผมย้อนไปก่อน ให้เราทำการดามมันก่อนนะครับ อย่างเช่นจุดนะมันเป็นโค้ง 90 องศานะครับ แล้วก็กดตัว K knife มันไปก่อนนะครับ เชื่อมตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ ใหม่ๆมันจะงงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ เป็นแล้วมันก็จะง่ายนะครับ ตรงนี้มันเป็นตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปดาม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ไอ้พวกนี้เป็นตรงๆหมดเลยนะครับ ไม่ต้องดามนะครับผม ดามแค่จุดที่มันโค้งเยอะๆนะครับ ทำการจุดเชื่อมเข้าหาจุดนะครับ อย่าให้มันเป็นเส้นลอยๆนะครับ ดามตรงจุดที่มันโค้งเยอะๆนะครับ ตรงนี้ตรงตรงนี้ โอเคผมตอนนี้ก็ดามหมดครบหมดแล้วนะครับ พวกเส้นโค้งต่างๆมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ดามครบแล้วนะครับ ผมเพิ่มจุดนี้อีกจุด ตรงนี้ เพราะว่ามันโค้งนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราทำการเลือกจุด เปล่าๆนะครับ มา1จุดแล้วก็ select similar นะครับ แล้วก็เลือกเป็น amount of connecting edge นะครับ กดไปปุ๊บ จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อมันก็จะเลือกให้เรานะครับ เราก็ทำการ Ctrl X ลบมันออกไปนะครับผม ตอนนี้ โอเค ชิ้นงานมันก็ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการดามส่วนโค้งให้มันแล้วนะครับ จากนั้น เราจะลองทำการ extrude เข้าไปดูนะครับ ให้ทำการเลือก alternate shift นะครับ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกเส้นมา1เส้นนะครับ ไปที่ select แล้วก็ select loop นะครับ มันจะมี loop กับ ring นะครับ ให้เราเลือก loop นะครับผม แล้วก็ ทำการ extrude มันเข้าไปนะครับ ผมลืมเอาไอ้ตัวนี้ออก เส้นแรกให้บางๆนะครับ เพื่อจะทำให้มันทำหน้าที่เป็น limiter ให้เรานะครับ จากนั้น extrude ไปอีกรอบนะครับ จากนั้นก็ extrude เป็นตัวปิดนะครับ เป็น limit ตัวสุดท้ายนะครับ โอเค ก็จะได้รูปทรงนี้มานะครับ ต่อไปนะครับผมเส้นข้างนอกนี้นะครับ เราจะทำการสังเกตนะครับว่ามันจะมีบางจุดที่ มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ มันไม่ค่อยโค้ง smooth นะครับ ที่มันเป็นเหลี่ยมเพราะว่ามันมีเส้น ชิดกันเกินไปนะครับผม ไอ้เส้นพวกนี้มันจะทำหน้าที่เป็น limit ให้ ตัว smooth ของเรามันวิ่งไม่เต็มนะครับผม วิธีการก็คือ ให้เลือก เราจะเลือกเส้นแนวนี้นะครับ เป็นแนว ring นะครับ select loop แล้วก็ ring หรือว่าจะใช้Control Alternate ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น Interface 2.7x นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้กด delete นะครับ แล้วเลือกเป็น collapse edge and faces นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ มันจะทำการรวมเส้นให้เรานะครับ ตรงไหนชิดเราก็ทำการรวมเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็ alternate shift เลือก alternate control นะครับ เลือก อย่างตรงนี้มัน ring ให้เราเยอะเกินเราก็เลือกทีละเส้นก็ได้นะครับ กด delete แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะรวมเส้นให้นะครับ วิธีนี้ ใช้ไปนานๆมันจะคล่องเองนะครับผม ผมไปเจอวิธีมาจาก ของฝรั่งนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ กด delete แบบนี้นะครับ รวมเส้นนะครับ ตรงนี้ ชิด ไล่เก็บให้ครบทุกจุดเลยนะครับผม โอเค น่าจะ ครบแล้วนะครับ จากนั้นก็ลองSubdivision ดูนะครับ เปิดดู โอเค มันก็เรียบร้อยขึ้นแล้วนะครับ จะมีจุดนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ที่เส้นมันชิดกันครับ ผมรวมมันเลยดีกว่า โอเค มันก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรา chamfer เส้นตัวนี้นะครับ bevel มันนะครับผม bevel ตัวนี้นะครับ bevel หรือ chamfer นะครับ Ctrl B ตัวนี้จะใช้เส้นบางๆเลยนะครับผมเป็นตัว limiter ให้ขอบของเรามันเป็นสันคมนะครับ อ๋อผมเลือกไม่หมดเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ บางทีมันอาจจะ loop ไม่ครบนะครับผมให้ทำการ select เองนะครับ ให้มันครบนะครับ ก็ Shift Alternate Shift Loop นะครับสำหรับใครที่ใช้ Interface 2.7x นะครับ ตอนนี้ก็ครบวงแล้วนะครับผม ก็ Ctrl B Bevel นะครับ โอเค เราจะใช้เส้นประมาณนี้นะครับ เป็นตัว limit ให้มันนะครับ แล้วก็ลอง Subdivision ดูนะครับ เรียบร้อยครับผม งานของเราก็จะออกมาโอเค โอเคเยอะมาก ๆ เลยครับ ถ้าเทียบกับการ boolean ที่ไม่ได้มีการจัดการกับจุดนะครับ ส่วนถ้าใครจะปิดฝาก็ทำการเลือก loop ข้างหลังนะครับ แล้วก็ face แล้วก็ fill นะครับ หรือว่าจะทำการเพิ่ม limit เส้นให้มันอีกหน่อยนะครับ ย้อนไปก่อนนะครับ extrude หนึ่งครั้งคลิกขวาทิ้งนะครับ แล้วก็ดึง ก็สเกลนิดนึงนะครับสเกลนิดนึงโอเค จากนั้นก็ Alternate F เลยนะครับ Fill ก็เรียบร้อยนะครับ มันจะมีบางจุดที่มีนิดนึงแล้วก็ตามไปเก็บงานได้นะครับผม อย่างไอ้พวกนี้นะครับ เส้นไหนที่ไม่จำเป็นแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ มันจะมีคำสั่งใน Face นะครับ ให้เราเลือก A คุมก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีtwist to quad นะครับ ก็คือว่าตรงไหนที่มันเป็นสามเหลี่ยม มันจะลดทอนเป็นสี่เหลี่ยมให้เรานะครับ คีย์ลัดของเขาจะเป็น Alternate J นะครับ นี่นะครับ twist to quad นะครับ โอเค งานมันก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ตัวปิดท้ายมานะครับ วิธีตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผม แค่มันต่างกันตอนเจาะเท่านั้นนะครับ boolean มันชอบมีปัญหานะครับ ถ้าใครเป็นบ่อยนะครับ ใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ เราสามารถทำเป็นรูปทรงตามใจชอบเลยนะครับ ทำเหมือนเวกเตอร์ใน Illustrator เลยนะครับ การเพิ่ม mesh เพิ่ม curve นะครับ เป็น Bezier นะครับ มันจะขึ้นเป็น Top View ให้นะครับ ก็ให้เรากด rotate แกน x มันเป็น 90 นะครับ แล้วก็เข้าหน้า front มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี้ก็หลักการเดียวกับระบบเวกเตอร์นะครับ จุดก็ extrude ขึ้นมานะครับ ทำการเชื่อมก็ใช้ตัว F นะครับ เลือก 2 จุดแล้วก็ F นะครับ extrude นะครับ extrude แล้วก็ F นะครับ เลือก 2 จุดแล้วก็ทำการ F มันก็จะเติมเส้นให้เป็นเต็มวงนะครับ วิธีการแบ่งจุดระหว่างกันก็เหมือนแบ่ง mesh เลยนะครับ กด W แล้วก็ subdivide เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนจุดของตัวนี้นะครับ ของเวกเตอร์นะครับ ให้กดตัว V นะครับ มันจะมีถ้า automatic มันจะเป็นแบบนี้นะครับเวกเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ V หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเป็น Knife Project ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดู ตัวนี้มันจะเป็น Curve อยู่นะครับ ถ้าเราเลือก Edit Mode Curve ของเราเนี่ย ถ้าเลือก Curve เป็นตัวสุดท้ายนะครับ Edit Mode มันจะไม่มี Mesh ขึ้นมาให้นะครับ มันจะเป็นคำสั่งสุดท้ายของ Curve นะครับ ให้เราเลือก Curve ก่อน แล้วก็เลือกกด Shift แล้วก็เลือก Mesh เป็นตัวสุดท้ายนะครับ มันจะขึ้นคำสั่ง พอกดแท็บ Edit Mode ปุ๊บ มันจะขึ้นคำสั่งของตัว Mesh หรือว่าตัวที่เราเลือกเป็นตัวสุดท้ายมาให้นะครับ แล้วก็ Knife Project เลยนะครับผม โอเค อันนี้คือตัดทะลุ Knife Project แล้วก็ถ้า cut through มันจะยิงทะลุมาข้างหลังเลยครับ ถ้าเอาออกมันก็ไม่มีนะครับ แต่ต้องขึ้น top view เสมอนะครับ ขึ้นมุมที่เราจะเจาะครับ หรือว่าในนี้มันจะเป็น front view นะครับ มุมหน้าตรงนะครับ โอเค มันก็จะได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็ลบแล้วก็ทำการเหมือนขั้นตอนของตัวนี้เลยนะครับผม ก็จะให้งานที่มันดูดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็จบสำหรับวิธีการจัดการ Mesh Vertex แล้วก็จัดการเส้นนะครับของตัว Mesh หลังจากที่เราทำการ boolean หรือว่า Knife Project แล้วนะครับ ให้มันเรียบร้อยในโมเดลที่เป็น Subdivide หรือว่า Subdivision สูงๆนะครับ เป็นการเก็บงานนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมส่วน interface ที่ผมใช้กด Ctrl U ขึ้นมานะครับ Ctrl Alternate U นะครับ หรือว่า Reference นะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับเข้าไปที่ Key Map นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกตรงนี้นะครับ ของผมจะใช้เป็น 27x นะครับ มันจะเป็นการ select การใช้คีย์เหมือน Blender รุ่นเก่าๆนะครับ เพราะว่าชินตัวนั้นไปนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเจาะวัตถุนะครับ การเก็บงานนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ ผมจะมาลงให้อีกนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ